มันหมายถึงตอนแรกฉันอ่านเป็นนมผง เอาไงงั้นน่ะแสดงว่าเมื่อก่อนคุณแคทเนี่ยชอบย่างนมผงกินใช่ไหมเนี่ย ทุกคนเคยกินนมเด็กไหมล่ะ อร่อยมากเลยนะ นมผง ไม่ นมผงแบบไม่ผสมน้ำคืออร่อย มันก็แนวแบบเหมือนนมอัดเม็ดอะตอนเด็กผมก็จิ้มกินนมผงเล่นเนอะเห็นไหมไม่มีใครพ้นจากนมผงเด็กหรอกนะ ใช้ช้อนเลยเหรอ แบบช้อนที่เขาตักใส่ในขวดนมเลยนะ แบบว่าที่มันเป็นแบบแนววงกลมเออไม่ใช่ เป็นกระบอกอะแต่เป็นกระบอกเล็กๆหน่อยๆ เลยกับอาหารแมวคือแจ่มฮะกินอาหารแมวกับนมผงเหรอ มันเยอะมากเลยนะ มันแบบเหมือนช้อนตักอันนั้นอะเวย์โปรตีนอะแต่ของเวย์โปรตีนมันจะใหญ่กว่า เออทุกคน หนูเคยเล่าเรื่องไอ้นั้นใช่ไหมที่หนูดู365วันอะ กดผิดเปล่ากดผิดอะไรว้าย <laughs> หนูไปทำปกนั้นไงปกไฮไลท์ ก็ว่าทำไมแชทแตกจังเลย ตอนนี้เหลืองานอีก2ใบ <gasps> โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้เพื่อนคนนี้มันขยันจริงๆเลยขยันเขียนจริงๆเลยถามจริงเนี่ย ถามจริงทำไมขยันเขียนเนี่ย